สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อาจารย์นักดนตรีของเรานะคะ อาจารย์นะ อาจารย์แฮปปี้ นะคะ อาจารย์จ้านะคะ
ร้องขึ้นมา อีกาทุ่งโคกสา มือซ้ายกับป้ายน้ำตาห้องแห้งๆบอกเทิงฟ้า ว่าอย่าสวนลา บ่แม่นเรื่องป้ายเป็นคน เป็นยังจังกลายเป็นควาย หัวใจ เจ็บจนแม้ตายสัวยอมเสือคนงาม จากคนต้องกลายเป็นควาย ตรงนี้อีกแล้วความโง่
อาจารย์จรนะคะ
บอกไม่มี
อาจารย์เต้ย
สิ คนดีที่ไม่ยอม
อาจารย์บิว
ตัวออกมาบอกเจ้าว่า
เอ้ย
หูโตว่าโมนา เทไปเขาเทมา รักเขาโยนลงมาเขี่ยหาก็ไม่เจอ ตรงหน้าตัวเองดัง ห้องบอกเจ้าของว่าพ่อได้นะ เราจะทำเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับไม่ฟังเราตั้งแต่พอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงนะคะ
อีกแล้วความโง่สิรู้ ไม่มีสิเด คนดีที่ไม่ยอมแพ้ ออกมาบอกเจ้าว่า พึ่งหูโตว่าโมนา เทไปเขาเทมา รักเขาโยนลงมาอย่าหาก็ไม่เจอ ตรงหน้าตัวเองดัง ห้องบอกเจ้าของว่าพ่อได้นะ เราจะทำเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับไม่ฟังเราตั้งแต่ต้น พึ่งหูโต โง่หลาย เคยให้เขาบ่เห็น สี่หาพยมก็ปล่อยเสียหาย ห้องบอกเจ้าของว่าพอใจ นะ เรา ต้องเอามาไปฟัง หักกับพอ
เดี๋ยวนุชซี่จะปักหมุดให้นะคะเดี๋ยวปักหมุด ซื้อตั๋วให้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องนาริตามาซ้อม กับแม่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะกลุ่มปิดรอบที่211นะคะนาริตาไลท์นะคะพี่น้องขึ้นบ้านไว้น้องเพลงพิมรดานะคะพี่น้องรอบนี้แสงทองสัญจรจะไปที่บ้านเพลงน้องเพลงพิมรดานะคะพี่น้อง อุ้ยพรุ่งนี้ก็ตื่นเต้นอยู่นะจะมีอะไรนะคะ จะเป็นยังไงนะ ฝากขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทาย FC บ้านแสงทองทุกคนขอบคุณสวัสดีนะคะ เขายังเพิ่มซวงไข่ไปไหนพี่น้อง น้องนาริตะนะคะ ทีมอาจารย์นักดนตรีแล้วก็นักร้องก็มาซ้อมด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีใครมาบ้างตอนนี้นะคะ อันนี้อาจารย์บิวกำลังแกะเพลงอยู่นะคะ Hi Hi เบย วรัญญาวรัญยูนะคะไมวรัญยู แล้วก็พี่หมีนะพี่หมีนะคะพี่หมี บางคนก็มาแล้วแต่ว่าไปนั่งที่คาเฟ่นะคะ เพราะเพิ่นนัดประมาณ4 โมงนะคะพี่น้องก็น่าจะสักครู่นะคะ อ๋อซ้อมโชว์แดนเซอร์4 โมงเย็น น้องบิวตี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะแฟบมาแล้วน้องฮาร์ดน้องฮาร์ด นี่เพิ่นมาซ้อมเพลงเด้เพิ่นสิมาร้องเพลงเด้ บึงเพราะพอดีว่ามื้อนี้วันเสาร์พอดีเลย นะคะน้องก็วันนี้วันศุกร์เนาะ ไปคู่แล้วเมื่อวาน
มาพูดแล้ว
วันนี้หรือว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวาน
ตกไงล่ะ
<laughs>
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะ
มี น้องฮาร์ดพิรพัฒน์นะคะแล้วก็ฮอสซี่ก็เห็นบอกว่าจะมาพรุ่งนี้เพราะรถตายอีกแล้วฮอสซี่รถตายเขาจะบอกว่าฮอสซี่รถตาย
เมื่อวานมันบอกว่าอย่างไร คิดถึงแม่แพ้ว
ฝากถึงภาษีพิธีกรแสงทอง
รถนั่นก็ไปหาสอมใหม่นี่เด้อ อย่าห่างทุกคนหลายรถนะ
นี่
ที่หายเบาหลายกว่านี้เด้
พุ่นแล้วตายอยู่ขอนแก่นพอดีสิบ่ได้ไปตะวันแดงตีมื้อแลง
พี่นุ่น
รถไฟเพื่อไปตะวันแดงโอ้มันเป็นขออ้าง
เพิ่นว่ารถตายอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่าสินอนอยู่บ้านพักขอนแก่น
บอ เยไปเซนเป็นขออ้าง ขออ้างของคนที่อยากไปเลาะ
แต่รถพี่ไม้นี่ใหม่ตลอดนะ
ใช่พี่ใหม่ตลอด
ใช่เพราะพี่ไม่ขี่ออก
<laughs> โอ้ยคือสิแกงฮะแท้ฮาด
อ๋อพี่นุ่นขี่ไปเดินสองรอบล้างหนึ่งรอบ
สีหลังข้างหลังเนี่ยรถเท่าเดี๋ยวบาดนี้ปีละเที่ยงพอดำ
เดินสองรอบล้างหนึ่งรอบ
สองหมื่นแล้วก็คือล่างเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้บอสก็กำลังซ้อมอยู่นะคะนักร้องทุกคนก็กำลังจะทยอยนะคะ เดี๋ยวนุชซี่ปักหมุดให้นะคะพี่น้องเดี๋ยวแป๊บ นักร้องส่วนมากก็มาทุกคนนะคะ เห็นพี่บูมลาใช่ไหมมีแค่บูมคนเดียวที่ลานะคะ
ใส่กระเป๋าน้ำตา
ปามาไหมเนี่ย
แต่เธอ
ไม่สกล
ว่าจะสวย
เอารถมาบ่
พอไม่เห็น
นะคะแล้วก็หนุ่มๆก็วินเนอร์ก็มานะคะ
ความจะกลายเป็น
ปักหมุดให้แล้วนะคะ
หัวใจ เจ็บจนแม้ตาย
ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะเปิดแล้วนะคะรอบที่211นะคะ
จากคนต้องกลายเป็นควาย
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเข้ามาหาบอสอีกรอบหนึ่ง เอาไปเซฟเมื่อล่ะเตยแล้วสิบ้านยางไปเสียเราหันพี่น้อง นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีของเรา4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 9 10 คนอาจารย์นักดนตรี10 คนพากัน อาจารย์นักดนตรี 10 คนนะคะ
นักดนตรี 10 คนนะคะ จะให้มาลัยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ ซื้อบัตรจองตั๋วขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ มืออื่นมืออื่นมืออื่นแล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ บ้านของเพลงนะคะไปบ้านของเพลงครั้งแรกนะคะให้บ้านมันเตรียมต้อนรับแนวอยากแนวกิน เลิศประสานการเต้นการยังถาเลย
เตรียมครบทุกอย่างแล้วนะคะพรุ่งนี้ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงพิมพ์ดานะคะ น้องนาริตายังไม่ได้ส่งใครไปไหนพี่น้อง
ซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะนาริตาไลฟ์รอบที่211นะคะ แสงทองสัญจรบ้านน้องเพลงพิมรดานะคะ
มีความทุกข์ใจอกสาว มือซ้ายก็ป้ายน้ำตา ห้องแห้งๆขึ้นไปเทิงฟ้า ว่าอย่าสัวลา พ่อแม่เลี้ยงมาให้เป็นคน เป็นหยังจังกลายเป็นควาย หัวใจ เจ็บจนแม้ตาย สัวย้อนเสือคนง่าย จากคนต้องกลายเป็นควาย คนดีอีกแล้ว ความโง่สิโลย ต่อไปนี้สิเป็นคนดีที่ไม่ยอมแพ้ หัวออกมาบอกเจ้าว่า ถึงหัวโตว่าบ่ลาย เทไปเขาก็เห็นค่า สิหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหาเข้าไป ตบหน้าตัวเองดัง ห้องบอกจะของก็พอได้นะเนอะ แต่เราฉันรักคนห่วงเสมอแต่เขากลับไปบางเรื่องต่างต่างโอ้
รอบที่211นะคะพี่น้องมือแล้วเด้อจ้า พรุ่งนี้นะคะขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงนะคะบัตรราคา100 บาทเหมือนเดิมนะคะ
ก็มีอีกแล้วความโกสิโล ต่อไปนี้สิเป็น คนดีที่ไม่ยอมแพ้ จะลง ออกมาบอกเขาว่า หูโตว่าบ่ได้ เทไปเขาก็เห็นค่า สิหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหาเข้าไป ตบหน้าตัวเองดังๆ ห้องบอกจะบอกว่าได้เด้อ แต่เราฉันรักเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับไปบางเรื่องต่างต่างคน ถึงหูโตว่าโตลาย เทไปเขาก็เห็นค่า สิหาเขาโยนเข้ามาเขี่ยหาเข้าไป ตบหน้าตัวเองดังๆห้องบอกจะบอกว่าได้เด้อ แต่เราฉันรักคนห่วงเสมอแต่เขากลับไปบางเรื่อง
น้องนาริตาดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้อง แล้วน้องยังมี น้ำมูกนิดหน่อยนะคะจะเปอร์เซ็นต์ขี้มูกจังหน่อย อาจารย์จรนะคะ
พอสิว่าจังได
<laughs>
บักเตอร์บ่เออเออเออ โอเค ตาแรกเดียว
มวลเสียงดีเหมือนเดิมมา ฝากซื้อตัวด้วยนะคะ
ออกมาเตอร์ไว้เล่นบ่โอเค โอเค
ซื้อตัวนาริตาไลท์ นะคะพี่น้อง
ไม่รอบโลก
รอบที่211นะคะ
กดไลค์กดแชร์นะคะพรุ่งนี้ไลฟ์สด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
รอบ 211นะคะ
โอ
สนับสนุนบัตร้กลุ่มปิดด้วยพี่น้องเด้อ
ยขนม เฮ้ยอยากดูแล้วก็เลยมองนั่งดีแท้นี่ วันนี้ ดูได้1 วันนะคะรอบ บ้านน้องเพลงนะคะดูได้วันเดียวนะคะ จานวิวนะคะ
มือขวาตบที่อกซ้าย มือซ้ายกับปลายน้ำตา มองเห็นขึ้นไปเทิงฟ้า โทอย่าสัวลาย พ่อแม่เกิดมาให้เป็นคน เป็นหยังจะกลายเป็นควาย หัวใจแม่เจ็บจนแปรตายสิว่าย้อนเสือคนว่า จากคนต้องกลายเป็นควาย
น้องนาริตาก็มาเป็นกำลังใจคุณแม่ซ้อมเพลงนะคะ
แล้วความรู้สึกรู้ ต่อไปนี้สิเป็นคนดีที่ไม่ยอมลง ออกมาบอกเจ้าว่า รู้ตัว เทให้เขาก็เห็นได้ ชีวิตเขาโยนเขาตายที่อยากหาผู้ใด ตบหน้าตัวเองดัง พ่อบอกเจ้าของว่าพอได้แล้ว แต่เราจะรักเป็นห่วงเสมอแต่เขากลับ